กล้วยหอมเป็นผลไม้เศรษฐกิจที่สามารถให้ผลผลิตตลอดปี มีรสชาติหวานและมีกลิ่นหอมที่เป็นเอกลักษณ์ มีสารอาหารประเภทโปรตีนและคาร์โบไฮเดรตสูง เป็นแหล่งของวิตามิน A วิตามิน B และวิตามิน C รวมถึงแคลเซียม ฟอสฟอรัส และธาตุเหล็ก แต่กล้วยหอมมีข้อจำกัดด้านอายุการเก็บรักษาของผลสด วิธีการยืดอายุการเก็บรักษาโดยการแปรรูปจึงเป็นแนวทางหนึ่งในการเพิ่มมูลค่าและลดการสูญเสียเมื่อผลผลิตกล้วยหอมล้นตลาดหรือราคาตกต่ำได้เป็นอย่างดี
ในการทำเค้กกล้วยหอมก็จะมีส่วนประกอบแล้วก็วิธีการทำดังนี้นะคะ กล้วยหอม น้ำตาลทราย เกลือ ไข่ไก่ นมข้นจืด น้ำมะนาว น้ำมันมะพร้าว แป้งสาลี เบกกิ้งโซดา ผงฟู กลิ่นวานิลา และอัลมอนด์สไลด์ค่ะ ก็มาเริ่มกันจากการร่อนแป้งเลยนะคะ เราจะนำแป้งสาลีนะคะ นำแป้งสาลีนะคะ ผสมกับเบกกิ้งโซดานะคะ เราจะทำการร่อนก่อนนะคะ เบกกิ้งโซดานะคะ แล้วก็ผงฟูนะคะ แล้วก็เกลือนะคะ ค่ะ ผสมส่วนผสมแห้งเหล่านี้นะคะ แล้วก็นำมาร่อนนะคะ ที่เราต้องร่อนส่วนผสมเหล่านี้ก็เพราะว่าเราจะได้เนื้อแป้งที่เป็นเนื้อเดียวกัน แล้วก็มีเนื้อละเอียดนะคะ ไม่จับตัวกันเป็นก้อนนะคะ เพราะฉะนั้นในการทำเค้กเราก็จะต้องร่อนแป้งกับส่วนผสมแห้งแบบนี้ก่อนทุกครั้งนะคะ ในส่วนผสมที่เหลืออยู่บนที่ร่อนนี้นะคะ มันก็จะเป็นก้อนแบบนี้ จะทำให้ขนมเราไม่เนียนนะคะ ค่ะ จากนั้นเราก็จะขยำกล้วยหอมนะคะ กับน้ำตาลทรายให้เข้ากันนะคะ โดยใช้มือนะคะ เราก็จะใช้มือนะคะ ขยำกล้วยหอมก่อนนะคะ แบบนี้นะคะ ก็เติมน้ำตาลทรายลงไปเลยนะคะ เพราะว่าน้ำตาลทรายจะทำให้กล้วยละลายได้ดีนะคะ น้ำตาลก็จะละลายไปกับกล้วยเลยนะคะ กล้วยหอมที่ใช้ก็ใช้เป็นกล้วยหอมที่งอมๆได้เลยนะคะ ยิ่งงอมก็จะยิ่งให้กลิ่นที่หอมมากขึ้นนะคะ ค่ะ แล้วก็ผสมน้ำตาลทรายลงไปในกล้วยหอมเลยนะคะ แล้วก็ขยำผสมให้เข้ากันนะคะ ก็ขยำไปจนกว่าน้ำตาลจะละลายนะคะ เมื่อเราขยำน้ำตาลกับกล้วยให้เข้ากันดีก็จะได้กล้วยหอมที่ผสมกับน้ำตาลที่มีลักษณะสีเป็นแบบนี้นะคะ ยิ่งกล้วยงอมมากเท่าไหร่แล้วก็จะได้สีของกล้วยที่ขยำกับน้ำตาลที่สีเข้มขึ้น แล้วก็จะทำให้ขนมมีสีที่สวยขึ้นนะคะ ค่ะ จากนั้นก็จะพักตัวกล้วยกับน้ำตาลนี้พักไว้นะคะ ค่ะสำหรับตัวน้ำมะนาวนี้นะคะ ก็จะเป็นตัวช่วยที่ทำให้ขนมเราขึ้นฟูมากยิ่งขึ้นนะคะ เราจะนำส่วนผสมน้ำมะนาวนะคะ ผสมลงไปใน ตัวนมข้นจืดเลยนะคะ เพื่อให้น้ำมะนาวกระจายตัวได้ดีขึ้นนะคะ จากนั้นนำไปพักไว้ค่ะ ขั้นตอนในการที่เราจะนำกล้วยที่เราผสมน้ำตาลนะคะ มาผสมกับแป้งที่เราร่อนไว้แล้วนะคะ เราก็จะทยอยใส่กล้วยนะคะ ลงไปในแป้งที่เราร่อนไว้นะคะ แล้วก็คนผสมให้เข้ากันนะคะ ค่ะ ก็ใส่กล้วยที่เรา ลงไปในแป้งแบบนี้เลยนะคะค่อยตีผสมนะคะ จากนั้นนะคะตามด้วยไข่ไก่นะคะ แล้วก็ ผสมให้เข้ากัน ค่อยๆคนไปในทิศทางเดียวกันแบบนี้นะคะ อันนี้จะเป็นตัวนมข้นจืดที่เราผสมไว้กับน้ำมะนาวนะคะ ลงไปให้หมดเลย แล้วก็คนผสมนะคะ ผสมแป้งกับกล้วยเข้ากันดีแล้วนะคะ เราก็จะมาเติมส่วนผสมของน้ำมันมะพร้าวลงไปนะคะ ค่ะ น้ำมันมะพร้าวแล้วก็กลิ่นวานิลานะคะ เติมลงไป ค่ะ แล้วก็ผสมส่วนผสมสองอย่างนี้ให้เข้ากัน ผสมจนส่วนผสมเข้ากันดีนะคะ ให้ได้เนื้อเค้ก ที่พร้อมนึ่งเป็นลักษณะแบบนี้นะคะ ค่ะ จากนั้นเราก็จะนำส่วนผสมนะคะ ไปตักใส่พิมพ์นะคะ แล้วก็โรยด้วยอัลมอนด์สไลด์นะคะ แล้วก็นำไปนึ่งกันนะคะ พร้อมจะนึ่งแล้วนะคะ เราก็จะ ตักส่วนผสมนะคะ ใส่พิมพ์นะคะ ใส่ลงไปในพิมพ์ที่เราจะนำไปนึ่งนะคะ พิมพ์นี้ก็ได้หลากหลายเลยนะคะ ว่าจะเป็นพิมพ์ใหญ่พิมพ์เล็กแล้วแต่ที่เราต้องการนะคะ ค่ะ ตักไม่ต้องเต็มพิมพ์มากนะคะ ให้ประมาณอยู่เศษ3/4ของพิมพ์นะคะ ประมาณนี้นะคะ ค่ะ จากนั้นเราก็จะโรยอัลมอนด์สไลด์ลงไปบนหน้านะคะ เพื่อตกแต่งนะคะ ค่ะ จากนั้นเราก็จะนำขนมที่เราตักใส่พิมพ์เรียบร้อยนะคะนำไปนึ่งนะคะ ในน้ำเดือดนะคะ เป็นเวลา 15 ถึง 20 นาทีนะคะ แล้วแต่ ภาชนะบรรจุหรือพิมพ์ที่เราใช้ในการนึ่งขนมนะคะ ค่ะเดี๋ยวเราไปนึ่งกันเลยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นเค้กกล้วยหอมที่เรานึ่งเสร็จแล้วนะคะ ก็มาดูหน้าตาเค้กกล้วยหอมของเรากันนะคะ เราก็จะได้เค้กกล้วยหอมที่หน้าตาน่ารับประทานแบบนี้นะคะ เราสามารถทำเค้กกล้วยหอมรับประทานเองที่บ้าน หรือจะทำเพื่อจำหน่าย เพื่อสร้างอาชีพสร้างรายได้ก็ได้นะคะ ซึ่งในการทำเค้กกล้วยหอมนี้ก็จะเป็นการแปรรูปนะคะ ผลิตภัณฑ์จากกล้วยหอมเพื่อเพิ่มมูลค่าให้กับผลผลิตทางการเกษตร เช่นกล้วยหอมที่อาจจะมีราคาตกต่ำหรือล้นตลาดได้ค่ะ
เค้กกล้วยหอม เป็นผลิตภัณฑ์เบเกอรี่ชนิดหนึ่งที่ได้รับความนิยมอย่างแพร่หลาย เนื่องจากเค้กกล้วยหอมมีเนื้อสัมผัสที่นุ่ม กลิ่นหอม และมีรสชาติเป็นเอกลักษณ์ ซึ่งในกระบวนการผลิตสามารถใช้วิธีการอบหรือนึ่งเพื่อให้ขนมเค้กสุกและขึ้นฟู